สวัสดีครับกับผม Morgan Travel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาสามมุกครับ อาทิตย์ที่2ที่ผมมานะฮะ มา2รอบแล้ว ตัวนี้จะเป็นจ่าฝูงนะฮะ สังเกต จ่าฝูงเนี่ยจะมีลักษณะที่แบบ จะมีกล้ามฮะ ตัวใหญ่ๆ มีกล้ามแขนเห็นไหม แขนจะใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกฝูงนะฮะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆหน่อย อันนี้คือข้าวกล่องที่ผมซื้อมาให้มันนะฮะ ลองดูว่ามันจะกินข้าวกล่องไหม แต่มันกินครับ กินจนหมดเลยด้วย บรรยากาศวิวนะฮะ จุดสูงสุดของเขาสามมุกนะครับ นี่ลูกลิงครับ
ขโมยกล้องอะไร ตรงนั้นแม่ลิงแน่ตัวโคตรใหญ่
กระโดดใส่หัวกูก็พอ อย่ากระโดดใส่หัวก็พอไอ้สัตว์ไม่ใช่หรอก
มึงเรียกใคร
เอาละ นี่ขนาดลูกลิงนะฮะ เพื่อนๆดูเลยนะฮะ ขนาดเพื่อนลิงนะไอ้สัตว์
ของลิงกิ้งด้วยสองตัว
ลูกลิง <laughs> มีด้านหน้าด้วยไอ้สัตว์ <laughs> แม่งเป็นตั้งแต่เด็กเลยนะไอ้เหี้ย ฮาวะ นี่ขนาดตอนเด็กเนี่ยลิงเหี้ยเนี่ย
อย่ามัวแต่ซอยแหนอยู่เลย
มีถ้ำด้วยเหรอวะ เข้าไปไหนแล้ววะ
มีค่ะ มีหัวใจด้วยนี่หว่าวิก
ฮะ
หัวใจ
นี่หัวใจอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่สังเกต
จุดที่แม่มุกกระโดดหรือเปล่าวะ ที่ฆ่าตัวตาย บีบไปตรงนั้นปะ
ลิงเยอะไอ้เหี้ย
เข้าไปเถอะ ทางเข้า ดีกว่ามาแล้วไม่เข้า นี่ผมได้เดินอยู่ในป่านะฮะ ไม่ใช่ในป่าเลยบนเขาบนยอดเขานะฮะ เรามาบุกถิ่นลิงกันนะฮะ วันนี้ กับผม Morgan Travel นะครับ ถิ่นลิงครับ โอ้โห หน้าผาจะสูงเลย
ไอ้ลูกลิงนี่หว่า
เฮ้ย ลูกลิง ถ่ายลูกลิงก่อน
ไม่พอใจ
ลิงไม่พอใจ ให้ฝัด ลิงตัวนี้เพิ่งคลอดนะเนี่ย ดูลูกมันยังเปียกอยู่เลยแล้วเพิ่งคลอดด้วย ร้านสีสามมุก ไม่ต้องกลัว กลัวมากตกหน้าผานะเว้ย
ดูตัวมันเด็กเหี้ยมันเล็กที่ไหนอ่ะตัวโคตรแน่น
คิดว่าเป็นเพื่อนเรา เราต้องไปสุดของผาครับหลบหน่อยเพื่อนอย่ากัดนะ เพื่อนหลบทางหน่อยครับ นี่ วันนี้เรามีไกด์นำทางนะฮะ โอ้ยกล้องไปแล้ววะเนี่ย จ่าฝูงคือไกด์นะฮะวันนี้ ไกด์ของเรานำทางให้ ข้างบนมีต้นกระบองเพชรด้วย ทำไมตัวนี้หัวแม่งแบบๆวะ กินอะไรไหมเพื่อน เนาะ เป็นไร